ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในอัปเดต 12 กันนะครับ ล่าสุดที่มีเพิ่มประตูเป็นของเรื่องเจ้า High School DxD นะครับ นี่เลยนะครับ เจ้า Issei ตัวนี้นะ นี่เลยก็อันนี้จะเป็นอัปเดตล่าสุดเลยนะครับของ April Fool Day ด้วยเนาะ วันนี้จะมาพูดถึง 6 ตัวละครที่น่าหาแล้วก็มีตัวที่ทดแทนได้นะครับ บอกไว้ก่อนว่ามันมีบางตัวที่ทดแทนตัวที่พี่จะพูดถึงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะพูดถึงตัวที่ทดแทนได้ด้วยเนาะนี่ก็จะเป็น 6 ตัวละคร Mythic ที่ใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะครับ ใช้ได้แบบยาวมากนะครับ ยาวจนถึงอัปเดต 13 กันเลยทีเดียวนะครับ ถ้ามันไม่มีตัวดีมาแทนก่อนแล้วเนาะ นี่นะครับ ประมาณนี้ ก็อาจจะไปถึงอัปเดต 15 เลยก็ได้ เพราะว่าตัวละครหลาย ๆ ตัวที่เข้ามามันก็เก่งในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวที่อยู่ก่อนๆมันก็มีตัวเก่งบ้างอะเนาะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนี่จะเป็นตัว basic พื้นฐานเลยนะครับ ที่ทุกคนควรจะมีนะครับ ต้องบอกเลยว่าควรจะมีนะครับ ก็เจ้าเมทัลไนท์นั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นตัวตีแอร์จะเป็นเวทหรือกายภาพก็ได้นะครับ ณ ตอนนี้ตำแหน่งตัวตีแอร์มีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ที่พี่แนะนำให้สุ่มหาแค่ตอนนี้นะครับ ณ ตอนนี้นะ อย่างแรกเลยคือเมทัลไนท์นะครับเจ้าเมทัลไนท์ตัวนี้นั่นเลยนี่เดี๋ยวก็จะเป็นตัวที่พี่ recommend แนะนำเอาง่ายๆจบอย่าไปพูดภาษาอังกฤษเลยเดี๋ยวจะมีคนมาบ่นนะฮะ เป็นตัวที่พี่แนะนำที่สุดแล้วนะสำหรับตัวตีแอร์เนาะเล่นง่ายที่สุดใน 3 ตัวนี้แล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งที่แทนเจ้าเมทัลไนท์ได้ก็คือเจ้า Golden Freezer นั่นเองนะครับ Golden Freezer ตัวนี้เลยนี่เลยนี่นะครับ ตัวนี้เลย สำหรับตัวนี้ก็ถามว่าแทนได้ยังไงนะครับ เรื่องของ damage speed ก็อาจจะแทนกันไม่ได้นะครับ แต่ว่าเรื่องของระยะกับ damage เนี่ยพอแทนกันได้นะ แล้วก็ที่การโจมตี Freezer จะแย่กว่านะครับ แต่ข้อดีคือวางได้ 3 ตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็ราคาก็เท่าๆกันเลยนะครับ แค่เมทัลไนท์มันวางได้แค่ 2 ตัวเนาะถามว่าเมทัลไนท์ทำไมถึงยังดีอยู่นะครับ เพราะว่าเมทัลไนท์เนี่ยมันเป็นตัวที่เล่นง่ายนะวาง 2 ตัวมีโดน summon มานะครับ ถ้าเรานับ DPS จริงนะครับ รวมของโดนด้วยเนี่ยก็จะเท่ากับฟิเซอร์เลยนะครับ DPS มันเท่ากันเนาะแต่พอเรามาเล่นดีๆเนี่ยฟิเซอร์จะแรงกว่า ถ้าไม่เจอพวกมอนมิโลนะครับกับมอนมีเลือด2หลอดนะเนาะเจ้าฟิเซอร์ก็จะดีกว่านี่นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งที่แทนเจ้า 2 ตัวนี้ได้นะครับ ก็จริงๆก็ไม่ถือว่าแทนได้ขนาดนั้นก็คือเจ้าฮอกในร่างที่ EVO แล้วนะครับบอกไว้ก่อนนะว่าร่างที่ EVO แล้วนะครับ แล้วก็เกมเหมือนจะแอบปรับนะครับ พี่จำได้ว่าก่อนหน้านี้นะครับฮอกจะมีอัตรา cri อยู่ที่ 50% นะครับ แต่ตอนนี้เหลือ 40% แล้วเนาะถามว่าฮอกดียังไงนะครับ อย่างแรกเลย meta air นะครับ แล้วก็หลังจาก EVO เนี่ย damage ถือว่าใช้ได้มากๆนะครับ ถือว่าแรงมากๆเลย แล้วก็สามารถติด critical ได้ด้วยนะครับ ถามว่าอัตรา critical เยอะๆเนี่ยดียังไงนะครับ ถ้าเราเอามาเล่นคู่กับดาบดัตนะครับ หลังจากที่มันติด cri รอบแรกแล้วนะครับ มันก็จะมีโอกาสติด cri อีกรอบหนึ่งเนาะนี่อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ดาบคีดัตจะมีเป็นดาบเป็น damage คีของดัตด้วยนั่นเองนะครับจะเป็น damage คีที่เป็นวงกลมสีแดงนะครับถ้าเล่นกับฮอกนะครับดาบดัตเล่นกับฮอกนี่คือว่าแรงมากนะครับพี่ก็เลยแนะนำนะครับ3ตัวตอนนี้เป็นตัวแอร์นะครับ3ตัวแอร์ที่แนะนำก็คือ Golden Freezer Meta Knight แล้วก็ฮอกนั่นเองนะครับก็มาดูกันที่ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปจะเป็นตัวเผานะครับตัวเผาตอนนี้มีดีๆทั้งหมดอยู่ประมาณ3ตัวนะครับแต่จริงๆก็มันจะมีตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับตัวแรกเลยที่แนะนำนะครับเดี๋ยวพี่ขอใส่เป็น Meta Knight ช่องแรกก่อนเนาะ นี่นะครับตัวแรกเลยที่แนะนำก็คือเจ้าอิทาจินั่นเองนะครับก็คือมันตัวเป็นตัวที่ basic อยู่แล้วตัวนี้นะครับจำเป็นต้องมีกันเลยนะเพราะว่ามันเป็นตัวเผาที่น่าจะแทบเกือบจะดีที่สุดในเกมแล้วนะครับแต่มีตัวหนึ่งที่เล่นง่ายกว่านะครับก็ไม่ถือว่าง่ายกว่าแต่ว่า มันเล่นง่ายกว่าในระดับหนึ่งนะครับนี่ก็บอกไว้ก่อนนะครับสำหรับอิทาจินี้ก็จะเป็นตัวที่เผาตาม damage ของตัวเองเลยนะครับใส่ลูกตาไปอีก damage ก็จะคูณ2ไปนั่นเองเนาะนี่นะครับแล้วก็ระยะ speed การโจมตี damage ก็ดีดีนะครับ DPS ดีมาก ตัวที่แทนเจ้าอิทาจิได้นะครับก็คือเจ้า Endeavor นั่นเองนะครับตอนนี้พี่ลองแล้วนะครับแทนกันได้แต่ว่าข้อเสียของ Endeavor คือ แพงนะครับแค่นั้นเลยนะครับมีแค่นั้นเลยแล้วก็ความแรงของมันเนี่ยแรงอยู่แล้วนะครับมันแทนอิทาจิได้เลยนะจากที่พี่ไปลองมานะครับบอกเลยว่าแรงกว่าด้วยนะแต่ว่าข้อเสียคือแพงกว่านิดนึงนะครับในขั้นสุดท้ายแม่งอัพ 30,000 นะครับก็อาจจะเป็นข้อเสียนิดๆหน่อยแต่ส่วนตัวพี่คิดว่ามันแทนได้เลยนะครับเพราะว่าตัวมันเก่งจริงสำหรับ Endeavor นี่เนาะหลายๆคนแบบบอกว่าเอ้ยพี่โอ้มันทำมาไม่ดีเลยอิทาจิดีกว่า Endeavor ดีกว่านะครับบอกเลยว่า damage burst แรงมากๆนะครับถ้าหลุดระยะไปเราไม่ต้องห่วงเรื่องของการเผาว่ามันจะตายหรือเปล่านะครับเพราะว่า Endeavor จะเผา damage ครึ่งหนึ่งของ damage ที่ทำได้นั่นเองนะครับอันนี้พี่ลองไปเล่นมาแล้วเรามาใช้มาด้วยนะครับก็ใช้ได้เลยแล้วก็ตอนนี้เป็น meta leaderboard leaderboard อะไรวะ board tournament ด้วยนั่นเองนะครับจากที่ลองเล่นมานะประมาณนี้นะครับนี่เลยสำหรับ Endeavor เนาะ นี่เลย อีกตัวหนึ่งนะครับก็ไม่ค่อยแนะนำให้แทนเท่าไหร่แต่ก็พอเล่นได้นะก็คือเจ้า Genos นั่นเองครับสำหรับ Genos ตัวนี้ Genos นี่จะเป็นตัวกายภาพนะครับเป็นตัวเผากายภาพที่เก่งในระดับหนึ่งเลยพี่ลองเล่นแล้วก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับ Genos เนาะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องตัวเผาตำแหน่งที่2นะครับมาดูกันตำแหน่งที่3กันนะครับตำแหน่งที่3ก็จะเป็นตัวเริ่มใกล้ๆ support แล้วแต่ยังเป็นอันนี้จะเป็นตัวที่เน้นช่วยกับ2ตัวแรกนะครับก็คือเอามาเล่นแทนได้นิดหน่อยนะครับอาจจะแทนกันไม่ได้บ้างนะครับอย่างแรกเลยคือไอเซนนะครับเอาจริงๆจะแนะนำเป็นป่าก่อนแต่เดี๋ยวแนะนำเป็นไอเซนก่อนแล้วกันนะครับสำหรับไอเซนนะครับไอเซนจะเป็นตัวที่ยัง meta อยู่นะครับส่วนตัวพี่ก็ว่ามองว่ามันยังหาตัวแทนยากเหมือนเดิมนะครับถึงป่ามันจะแทนได้แล้วก็เถอะนะครับ พี่จะแนะนำเป็นตัวเวทมากกว่าเพราะเวทมันเล่นง่ายกว่ากายภาพมันอีกนะครับบอกไว้ก่อนเนาะสำหรับป่าก็ดีไม่ใช่ไม่ดีนะครับบอกเลยว่าดีมากนะครับป่านี่ดีมากเนาะก็ขอพูดถึงไอเซนก่อนแล้วกันนะครับไอเซนจะเป็นตัวที่ตี Full AOE แล้วก็ตีแอร์ได้ด้วยในขั้นที่9นั่นเองนะครับแล้วก็ skill มันกดการบ้านได้10 ปีด้วยนั่นเองนะครับแต่ก็ตอนนี้มีตัวที่แทนได้ ต้องบอกว่าดีกว่าด้วยนะครับ ถ้าเราใช้เป็นนะครับวงเล็บเลยว่าถ้าเราใช้เป็นนะครับ สำหรับตัวที่แทนไอเซนได้ก็คือเจ้าเอสคานอร์นั่นเองนะครับต้องบอกว่าพี่แนะนำเอสคานอร์มากกว่าไอเซนอีกนะครับณตอนนี้นะก็บอกไว้ก่อนนะครับนี่เลย แต่ว่าข้อเสียคือมันเล่นยากในระดับหนึ่งนะครับคนตอนแรกที่มันมาเนี่ยคนเข้าใจมันน้อยนะครับก็เลยคิดว่ามันกากนะครับก็พูดกันไปนะครับว่าตัวมันไม่ดีก็งงนะครับแต่ก็ดีจริงๆนะครับสำหรับเอคานอร์เนาะตัวนี้เป็นตัวที่ตีเป็นตัวกายภาพนะครับ Full E ตีแอร์แล้วก็ตีแค่6วินะครับไอเซนตีเป็น10วิเลยนะแล้วก็ติดคีย์ได้ด้วยนะครับถ้าเราใส่ดาบดัดถือว่าแรงมากๆนั่นเองนะครับสำหรับเอสคานอร์ของเราเนาะอีกตัวหนึ่งที่พี่ลองใช้งานแล้วแม่งดีนะครับ <laughs> ดีแบบงงๆแต่ว่าตัวนี้ข้อเสียคือไม่ตีแอร์ก็คือเจ้าชิการาคิหรือโทมุระนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าจำชื่อถูกหรือเปล่านะครับนี่เลย นะครับเจ้าชิการาคิในร่าง symbol นะครับ ถามว่าเก่งยังไงนะครับอย่างแรกเลยให้เรามองไปที่ทางขวาเนาะเป็น Magic Second Secondary นะครับแล้วก็บอกก่อนนะครับว่าป๋าตัวนี้นะครับป๋าที่พี่พูดถึงนะครับตีไฟเหมือนกันนะก็เหมือนตีติดเผาเลยแค่มันจะมีประโยชน์แค่ตีกับตีมอนน้ำแข็งเนาะแต่ก็จะเทียบกับพวกเผาไม่ได้นะครับต้องบอกเลยว่าแรงกว่านะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับจิคาราคิจะเป็นตัวที่มาใหม่นะครับเหมือนเจ้า Endeavor เลย มาใหม่ใน patch อัปเดต12เนาะตัวนี้นะครับตอนแรกคิดว่าไม่เก่งแต่จริงๆเก่งมากๆนะครับแรงมากๆเลยตัวนี้นะเพราะว่าอย่างแรกเลย damage อัพตันของมันถึงจะอยู่ที่ประมาณ 80,000 ขึ้นไปนะครับแต่ว่า เราอาจจะมองข้ามเรื่องของ True Damage นะครับ True Damage ตัวนี้เนาะนี่เลยนะครับ Secondary ตัวนี้เนาะเป็น ธาตุที่2นะครับประมาณนั้นเป็นธาตุเวทเนาะแล้วก็ Secondary ของมันคือ True นะครับความสามารถของมันคือการกัดกร่อนหรือว่าการย่อยสลายนั่นเองนะครับก็ถามว่าทำอะไรได้นะครับมันจะคล้ายๆการติด burn เลยนะครับแต่เปลี่ยนเป็นการกัดกร่อนหรือการย่อยสลายนะครับ damage อยู่ที่ 60% ของ damage ที่ทำได้นะครับก็สมมุติตีประมาณ100,000 60% ก็ 60,000 ก็กลายเป็น 160,000นะครับอันนี้คือไปลองใช้เองเลยแล้วก็ stack เผาได้เหมือน stack ย่อยสลายเรียกเป็นอย่างนี้แล้วกันได้เหมือนตัวเผาเลยนั่นเองนะครับอาจจะ stack ได้มากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับบอกเลยว่าแรงมากๆนะครับตอนแรกพี่คิดว่ามันใช้งานไม่ได้แต่จริงๆใช้งานได้นะครับบอกเลยว่าดีมากๆสำหรับตัวนี้แต่ว่าข้อเสียคือระยะมันโง่ไปหน่อยนะครับระยะมันสั้นไปหน่อยนึงนะถ้าระยะประมาณ31 30เนี่ยคือกำลังดีนะครับแต่อันนี้แค่20กว่านะครับ28เนาะก็เดี๋ยวมันจะเก่งเกินไปแล้วก็ตัวนี้ตีแอร์ไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อนเนาะตีประมาณ 7-8 วิอยู่ที่ stat ตัวละครของเรานั่นเองเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวที่3นะครับก็เยอะแล้วเนาะที่พี่พูดไปนะครับหลายตัวแล้วสามารถแทนกันได้นิดหนึ่งนะครับแต่ว่าบางด่านก็ใช้แทนกันไม่ได้นะครับ สำหรับ3ตัวที่เหลือจะไม่มีตัวไหนแทนมันได้นะครับต้องบอกไว้เลยว่า ไม่มีตัวไหนแทนมันได้ก็พี่จะแยกตัวหนึ่งเป็น3ตัวนี้เป็นตัว support แล้วนะครับณตอนนี้เพราะว่าตัว damage กับตัวที่ควรมีพี่พูดไปถึงตอนแรกพูดตอนแรกไปแล้วเนาะอย่างแรกเลยนะครับตัวที่ควรมีที่สุดนะตอนนี้นะครับก็คือเจ้าพุชชี่นั่นเองนะครับสำหรับสาย support เนาะ ต้องบอกเลยว่ามีใครตัวไหนแทนตัวนี้ได้เลยนะครับเดโบโลก็แทนไม่ได้นะครับ <laughs> นี่เลยนะครับสำหรับพุชชี่นะครับดียังไงบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่ meta ยาวๆแบบยาวมากๆนะครับใครที่อยากแบบเอ้พี่ผมหาตัวอะไรดีตัวนี้ตัวผมครบแล้วอยากได้ตัว meta ยาวไม่ต้องหาอะไรเพิ่มนะครับก็พุชชี่เลยจบเลยนะครับตัวนี้ meta แบบเป็นกิโลเป็นเม็ดๆนะฮะแน่นอนนะครับเป็นหลักแสนล้านปีแสงเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะเพราะว่าไม่มีตัวไหนที่ทำให้ตัวละครของเราเนี่ย damage เพิ่มขึ้นเป็น2เท่านั่นเองนะครับก็บอกไปก่อนเลยว่าไม่มีเลยนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มทำให้เวลากด skill นะครับในขั้นท้ายๆมันจะทำให้เพิ่ม DPS ของตัวละครของเราคูณ2นั่นเองนะครับสมมุติว่าตี100,000 5วินะครับตัวนี้ก็กดปุ๊บมันก็จะตี100,000เท่าเดิมแต่ว่าตี 2.5 วินั่นเองนะครับก็คือเพิ่มความเร็วการโจมตีนะครับนั่นเองเนาะประมาณนี้นั่นเองประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ไม่มีตัวไหนแทนได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ยังเก่งอยู่นะครับโอเคประมาณนี้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าไม่มีตัวไหนแทนมันได้จริงๆนะครับก็อาจจะมีแทนได้นิดหน่อยแต่ส่วนตัวก็ตัวนี้ใช้ง่ายสุดแล้วนะครับสำหรับโกโจซาโตรุนะครับหรือว่าโกโจก็แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันนะครับนี่เลยโกโจตัวนี้เลยนั่นเองนะครับ นี่นะครับตัวนี้ ถามว่าตัวนี้ดียังไงนะครับน่าจะเป็นตัว CC ที่ใช้ง่ายที่สุดในเกมแล้วนะเพราะว่าในราคาแค่ 1,600 เราสามารถหยุดเวลาได้7วิเลยนั่นเองนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสายชิวๆนะครับเอาไปเล่นด่านไหนก็ผ่านเนาะเล่นง่ายมากนะครับเพราะว่ามันหยุดเวลาได้เนาะหยุดทั้ง map เลยนะครับไม่ว่าระยะของตัวมันจะสั้นแค่ไหนแต่ว่ามันก็หยุดได้ทั้ง map นั่นเองนะครับแล้วก็ราคาแค่ 1,600 วางปุ๊บหยุดเวลา7วิเลย cooldown 1นาทีนะครับถ้ามีนิ้วทำให้มันลด cooldown ได้ก็จะทำให้มันหยุดได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายต้องบอกว่าตัวนี้จะมีตัวที่มันเป็น2ตำแหน่งแต่ก็มันแยกกันนะครับจะเป็นของเวทกับกายภาพเนาะก็คือเจ้าเมอร์ลินนั่นเองนะครับก็อาจจะไม่ใช่ตัว mythic ทั้งหมดเนาะแต่ขอพูดถึงนิดนึงนะครับ สำหรับเมอร์ลินจะเป็นตัวที่ตีติด debuff เวทนะครับทั้งหมด 30% นั่นเองนะครับบวกกับเวนดี้อีก 30% ก็แสดงว่าเราจะทำ damage ได้เพิ่มขึ้น 60% นะครับสำหรับสายเวทเนาะนี่เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวตีติด debuff สำหรับมอนเนาะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่หายากระดับหนึ่งเลยนะครับใครดวงเกลือก็อาจจะไม่ได้เนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำก็คือเจ้าซูคุนะนั่นเองนะครับบอกเลยว่าซูคุนะนี่เล่นกับอะไรก็ชิลนะครับขอแค่เป็นกายภาพเนาะ นี่นะสำหรับซูคุนะเนาะ ถามว่าซูคุนะเก่งยังไงนะครับต้องบอกว่ามันไม่ได้ตัดเลือดตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่สามารถติด debuff ตั้งแต่แรกนะครับส่วนเมอร์ลินมันต้องอัพขั้น4นะถึงจะตีติด debuff ได้นะครับแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าต้องอัพตันหรือเปล่าถึงจะติด debuff 30% นะครับนี่ไม่ชัวร์เนาะสำหรับซึคุนะนะครับจะเป็นตัวที่ตีตัดเลือดได้นะครับตีทำให้ติด debuff กายภาพได้ด้วยนั่นเองนะครับ 25% เนาะอันนี้หลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่พี่แนะนำให้หาวิธีการ evo ของมันจะต่างจาก Mystic ปกติทั่วไปนะครับเหมือนโกโจเลยโกโจต้องไปลงเจ้า JJK in JJK นะครับสุคุนะก็ต้องลง in JJK นะครับหลังจากเราลง in JJK ได้แล้วเราจะได้เป็นเจ้านิ้วมานะครับนิ้วแบบนี้เนาะ Cursed Finger ตัวนี้นะครับนี่เลย อ่ะต้องบอกไม่ใช่สิต้องมันจะได้เป็นกุญแจตัวนี้มาก่อนนะครับลืมบอกเนาะอ่ะลง in JJK จะได้กุญแจมาแล้วก็จะมีเป็นลูกตาแบบนี้มาให้ด้วยนั่นเองนะครับ Regular Eye ตัวนี้นะฮะริคุกัน Regular หรือว่าริคุกัน Eye นั่นเองนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะใช้ 6 ลูกในการ evo โกโจเนาะแล้วก็หลังจากที่เราลง in JJK ก็จะสุ่ม drop key Curse Worm มาด้วยนะครับหลังจากที่เราไปลง Curse Worm แล้วนะครับมันจะมีประตูให้ลงตรงนี้เนาะก็จะได้เป็นนิ้วมามันจะใช้ทั้งหมด5นิ้วในการ evo ซูคุนะนั่นเองนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ6ตัวละคร Mystic ที่แนะนำเลยนะครับแนะนำมากๆนะครับใน patch นี้นะครับที่ให้หากันเนาะก็จะมีหลายๆตัวที่พี่แนะนำมาทดแทนนะครับให้มันหลากหลายมากขึ้นเพราะบางคนบ่นนะครับว่าเอ้ยมันไม่เข้าตู้เลยพี่ผมสุ่มตัวไหนดีผมสุ่มตัวนั้นดีไหมสุ่มตัวนี้ดีไหมก็คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคำตอบให้บางคนได้นั่นเองนะครับส่วน tier list ถ้าไงพี่น่าจะอาจจะจัดหรือเปล่าสำหรับนี้นะครับขอบคุณรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับอยากให้สอนเกี่ยวอะไรกับแบบนี้อยากให้พูดถึงอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ